สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราจะมากินหมูกระทะกันนะคะเห็นนะเป็นยังไงพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมมันร้อนแล้วคุณย่างให้ทัน
โอ๊ย
อยู่ในอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ นี่ค่ะทุกคน
ตามกฎนะจ๊ะ อยู่แค่สี่คนไม่ได้อยู่เยอะนะจ๊ะนะจ๊ะ ตามกฎนะจ๊ะ ไม่ได้ชุมนุมเยอะ
ไม่ได้ซุมนมเลยค่ะ เราซุมแซวกันซื้อๆ
ไม่ได้ชุมนุมเราชุมแซวเข้าใจนะคะ เราเราเราอะไรนะ
เออ
เองก็ดู
มี
ดู
มีสองเลยนะทุกคน นี่
มีสองเตา
มีสองเตาค่ะ อันนี้เตาไฟฟ้า กินแบบผู้ดีผู้ดีหน่อย
อืม
แต่อันนี้ อันนี้เรากินโอ้ยควันมาก
มาแล้วเหรอ
ยัง ยังบ่ได้เลย คือแบบรอนานมากเลยทุกคน คือเราสั่งตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะเขาบอกว่า ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เขาบอกว่า
น่าจะถึงแปดรอบแล้วยังไม่ถึงสักที
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงไหนไม่รู้จนห้าโมงสี่สิบยังไม่ถึงเลยทุกคน
อืม
เขาบอกใกล้จะถึงแล้ว
เอ้าถูก
ใกล้จะถึงไหนวะ
ลืมเห็นไหมไม่ได้เลยเห็นไหม
เออ อะไรเนื้อมาเด้อจ้ามาเด้อ
มาเด้อจ้า มาเด้อ
มากิน มากระทุเฮ้ยไม่ใช่
หมูกระทะ
นั่นนะ
อืมมา
มาใกล้สิได้แล้วอันนี้
ไอเห็ด เห็ด
ได้กินแล้วอันนี้ได้กินแล้ว
โอ้ยเริ่มเดือดแล้ว เอากินบทันแล้วมันจะสองเต่าสุก
เอาออกเอาออกกองไว้สิจ่านะ
อันอย่าง
มาจ้ามามา
มาเจ้านาย เจ้านายกินย่างเนี่ยง่ายๆ เอาน้ำออกที่แม่ฝากก่อนน้ำสักที่มา
มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
ใช่ข้าวเหนียว
มีแต่ข้าวเหนียวครับ
มะม่วงค่ะเจ้านาย
มีแต่ข้าวเหนียวไม่มีทุเรียน
นี่อะไร
ปะปีทอด
ทอดเก่าหรือทอดใหม่
ทอดใหม่
ทอดใหม่
ทอดใหม่อีกรอบ
เอาสาย
เอวเอ้ย
เธอมา
เอวมอหาอะไรวะเอว
สวัสดีจ้า ตอนนี้ย่างให้ทันนะจ๊ะ
อืม
อืม
กินให้ทันจ้ะตอนนี้
กินนี่ทานเลยเหรอ
ใช่
ตัวนั้นยังไม่สุกเลย
สายเธอไหม้แล้วใส่ลงเลย
เอาเหรอ ไม่กลับเหรอ
มาลูกมาเร็วๆเปิดเสียง
มาทุกคนมากินด้วยกัน มากินน้ำกันจ้ะทุกคน ไหนวะจานหนูนี่นะ
โทรศัพท์ผู้ใดวะ
พี่แมสเอ้ยเฮ้ยแตกแตกเอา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 โหแบงค์พันล่วง
ยัง
ลนลนลน
พี่แมส เอออยากได้แบบกรอบๆแบบนี้เลยกรอบเกรียมเกรียมๆเนี่ย
กะเอะกะ
น้ำจิ้มไม่ค่อยจะไหลเนาะ
มันบ่แซ่บบ่
มันหวาน
ไอใส่เปรี้ยวๆไปเยอะ
มาเด้อ กินเลยได้ทุกคนเอ้ยแต่ว่าวางไว้ใส่ดี นี่นะ มันสิได้กลิ่นบ่พี่น้องอันนั้นอะเอ้ย
ได้หยุด
กว่ามันสิติดอะนะ
เองก็หลายใจเนี่ย ใจร้อนน่ะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะน่ะอันนั้นน่ะเองอ่ะ
อะไรยังไงอย่างเงี้ย
ก็กินโลดแม็กคิดว่ามันสุกแล้วอะ
ไปแล้วอ่ะคิดว่ามันสุก
คิดว่ามันสุกพี่กินโลด
เอาเหรอ
เบรคอน
เอาไม่มีใครขวดเขียวไม่เอาเหรอจริง
เจ้านายกินข้าวแล้วอ่ะ
คนเดียวอะ
โอ้โหเจ้านายได้กินข้าวแล้ว
ไม่ถ้าขวดเขียวน่ะจะได้ไม่จะจะ
มาทุกคนเฮ้ย
ไม่ต้องขวดเขียวแล้วค่ะขวดเขียวพี่แมทกินไม่ได้อีกเอ้า
กำลังร้อนๆเลย โอ้ยถ้าคนเขียวมานะพี่แมทนี่ไม่ได้กินเลยมองเยิ้มเลยอะ
กินแต่ขวดเขียวอะ คุณแม็ก นั่งพี่ดาวถือเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว
มองอย่างเดียวค่ะเหรอ
พี่แมทมองอย่างเดียวพี่แมทไม่กินอ่ะ
นอกจาก หยิบกินอย่างเดียวแล้วนั่ง เอาไว้นี่
ไหนอันนี้เดือดยังโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคน
เตานี่เขาแถมให้เลยนะ
ใช่ ทั้งเตาทั้งกาจะเก็บถ่านไว้ใช้